สำนักไหนหมายชูประเทศชาติ สำนักนั้นธรรมศาสตร์ประกาศโฉม กลางความมืดเราจะลุกปลุกประโลม ร่วมจุดโคมส่องทาง ส่องสว่างทางปัญญา ขอต้อนรับเพื่อนเราเข้ามาเถิด ช่วยกันเทิด สังคม ช่วยกันเทิดสังคมไทยให้แกร่งกล้า มวลชนกับธรรมศาสตร์จะยาตรา ร่วมเดินหน้า อภิวัตประเทศไทย ทุจริตคอร์รัปชันล้างให้สิ้น ความเหลื่อมล้ำทั่วถิ่นต้องแก้ไข กระจายอำนาจชุมชนคนก้าวไกล เพื่อชาติไทย สุขสว่างอย่างยั่งยืน วันนี้ธรรมศาสตร์ได้ออกมาร่วมกับพี่น้องมวลมหาประชาชนแล้วตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมา และวันที่ 24 ที่ผ่านมาเรามาร่วม กับมวลมหาประชาชนณเวทีราชดำเนิน และเวทีอื่นๆไม่ว่าจะเป็นที่แจ้งวัฒนะ กระทรวงการคลัง ล้วนแต่มีศิษย์ธรรมศาสตร์ที่ไปร่วมกับประชาชนทุกแห่ง เราอยากจะบอกว่า ธรรมศาสตร์เกิดมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี 2475 ธรรมศาสตร์ก่อตั้งด้วย ความเชื่อ ว่า ธรรมศาสตร์และการเมืองนั้น เป็นเรื่องของเรา เตรียม ธรรมศาสตร์และการเมืองเป็นของคู่กัน ดังนั้นเราจึงต้องมายืนอยู่ที่นี่เพื่อที่จะร่วม แสวงหาชัยชนะร่วมกันกับพี่น้องของเราณที่นี่ พรุ่งนี้คือวันประกาศชัยของพวกเรา ธรรมศาสตร์จะนิ่งอยู่ได้อย่างไร ขอเชิญชวนพี่น้องธรรมศาสตร์ทั่วประเทศและที่อยู่ในต่างประเทศร่วมกันเดินออกมาพรุ่งนี้คือวันสำคัญคือวันประกาศชัย ของปวงมหาประชาชนประเทศไทยแห่งนี้ ที่เป็นของเราทุกคน ไม่ใช่ของตระกูลชินวัตร เรายอมไม่ได้ที่จะให้เขากอบโกยเอาไปแล้วเอาไปอีกหลายสิบปีที่ผ่านมามีแต่ดูดเข้าไปดูดไป จนเงินทองนั้นจะสำลักตัวตายอยู่แล้ว พรุ่งนี้ขอเชิญพี่น้องธรรมศาสตร์ ตั้งแต่ก่อตั้งรุ่นปู่รุ่นย่ามาร่วมกับเราที่ธรรมศาสตร์หอประชุมใหญ่เรานัดกัน 8 โมงเช้าเราจะร่วมเดินกันมาสมทบที่เวทีราชดำเนินเพื่อไปดำเนินการภารกิจอันสำคัญของเราในวันพรุ่งนี้กับพี่น้องที่เวทีราชดำเนิน ครอบครัวธรรมศาสตร์ เหลืองแดงทุกคน จิตวิญญาณนั้นเข้มข้น เราไม่รู้จะบอกว่ายังไง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เราไม่สามารถที่จะทนอยู่ได้แล้ว ขอเรียกร้องพี่น้องชาวธรรมศาสตร์ได้ออกมาร่วมกับมวลมหาประชาชนณเวทีราชดำเนินพรุ่งนี้เราจะมาร่วมกันจารึกประวัติศาสตร์ ให้ทุกคนได้เห็นว่าธรรมศาสตร์นั้นยังอยู่ยังสามารถค้ำชูเป็นแสงสว่างนำทางให้กับประชาชนชาวไทยได้ด้วย ขอให้เราเป่านกหวีดร่วมกันเพื่อที่จะเรียกร้อง พลเมืองของธรรมศาสตร์ออกมาทุกคน ขอบคุณค่ะ